สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกคนค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับคุณครูในกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะพาเด็กๆมาประดิษฐ์นกฮูกบินได้นั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไป ดูอุปกรณ์กันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง อุปกรณ์ก็มีดังนี้นะคะ 1. กระดาษสีแบบแข็งหรือลังกระดาษค่ะ 2. กาว 3. ด้ายหรือไหมพรมค่ะ 4. สี 5. ไม้ไอติม เรามาดูขั้นตอนการประดิษฐ์กันเลยค่ะ 1. วาดรูปร่างของนกฮูกหรืออาจจะทำเป็นรูปสัตว์ตัวอื่นๆได้ตามใจชอบเลยนะคะ 2. ใช้กรรไกรตัดตามรอยที่ร่างเอาไว้เลยค่ะ เสร็จแล้วจะได้ดังรูปเลยนะคะ 3. จากนั้นนะคะเราก็มาประกอบให้เป็นตัวนกฮูกกันเลยค่ะ หรือถ้าเด็กๆทำเป็นสัตว์ที่ตนเองชอบ ก็เพิ่มส่วนให้กับสิ่งประดิษฐ์ของเราได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เรามาเติมแต่งใส่ลวดลายให้กับพี่นกฮูก เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ใช้อุปกรณ์ที่แหลมและสามารถเจาะรู แล้วร้อยไหมพรมเพื่อใส่ปีกแก่พี่นกฮูกได้เลยค่ะ การใช้อุปกรณ์แหลมคมนะคะ ควรมีผู้ปกครองคอยอยู่ข้างๆด้วยนะคะ เราจะร้อยไหมพรมที่รูด้านล่างสุดจากนั้นนะคะ ขมวดเป็นปมทั้งสองข้างเลยค่ะ แล้วจะได้ดังรูปเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราใช้ไหมพรมร้อยที่รูด้านบนที่ปีกทั้งสองข้างค่ะ แล้วผูกปลายไหมพรมทั้งสองข้าง เพื่อยึดปีกไว้ค่ะ แล้วนำไหมพรมอีกเส้นนะคะ มาผูกตรงกลางของไหมพรมที่ยึดปีกไว้ค่ะ แล้วนำไม้ไอติมมาติดตรงด้านหลังของพี่นกฮูก เพื่อไว้จับให้ถนัดมือค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถนำมาเล่นเป็นหุ่นเชิดได้เลยค่ะ เด็กๆทำกันได้ใช่ไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม ค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะทำเสร็จแล้ว เด็กๆก็ถ่ายรูปนะคะ แล้วส่งเข้าในอัลบั้มของชั้นเรียนในแต่ละห้องเรียนกันเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ และสัปดาห์หน้าคุณครูจะหากิจกรรมที่สนุกๆมาฝากเด็กๆทุกคนอีกนะคะ แล้วพบกันค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ